สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะกับรัศมีกรีนการ์เด้น หลังจากหายหน้าหายตาไปนานเลยนานเลยจริงๆ พอดีมีติดธุระเรื่องดูแลคนป่วยนะคะ ทีนี้คุณพ่อก็ ไปแล้ว ก็เลยมีเวลาเต็มตัวหน่อยนะคะ เข้ามาดูสวน นะคะ อันนี้ก็ หลังจากหายไปนาน ก็พามาดูไม้สับปะรดสีของเรานะคะในสวน พวกนี้จะเป็น ไม้ไฮบริดนะคะ ไม้ไฮบริดก็คือไม้ที่เกิดจากการผสมกันนะคะอ ของไม้ออกมาแล้วก็ไม่มีการตั้งชื่อนะคะ ไม้ไฮบริดแล้วไม่ได้มีจดชื่อ นะคะไฮบริดนี่ก็คือมันก็ ต้นหนึ่งฝักหนึ่งนี่ก็ออกมาในในต้นเดียวกันนี้ออกมาก็จะ สามารถผิดเพี้ยนมันยังไม่มันยังไม่นิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถเปลี่ยนได้นะคะ สามารถเปลี่ยนได้ในฝักหนึ่งก็ ออกมาอาจจะฝักหนึ่งนี่ออกมาหน้าตาคล้ายๆกันแต่ว่าก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างฝักเดียวกันนี้ออกมายังไม่เหมือนกันนะคะสำหรับต้นสับปะรดสี เนาะสีสวย อันนี้ไม้พวกนี้ ผ่านมาปีกว่ากับสองปีประมาณสองปีนะคะ สีเขาออกแล้ว เนาะสองปีแล้ว ช่วงหน้าหนาวนี้สีเขาจะสดหน่อยเพราะว่าไม่มีน้ำฝน ในปริมาณน้ำฝนมันจะมีสารอาหารในฝนนะคะแล้วก็จะมี สีเขาไม่ค่อยสดเขาจะเขียวหน่อยช่วงนี้หน้าหนาวอากาศมันเย็นสบายสีไม้เขาจะสดสดหน่อยมันก็จะมีหลายๆรุ่นนะคะเนี่ย อันนี้รุ่นรุ่นรุ่นนี้ก็อยู่ในกระถางสามนิ้วสี่นิ้วพวกนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะเพราะว่าไม้มันแน่นแน่นมากเลยมันไม่มีที่วาง อ่าพวกนี้เป็นไม้ไฮบริดสีเขาก็ต้องลุ้นสียังไม่ออกเขียวๆนี่สียังไม่ออกเขายังเล็กอยู่ไม้ยังไม่ถึงปีนะคะพวกนี้ก็รอเปลี่ยนกระถาง อัปเดตกระถางไปเรื่อยๆหกนิ้วแปดนิ้วนะคะ พวกนี้หน้าเปลี่ยนกระถางแล้วไปแปดนิ้วได้เลยนะคะไม้เยอะมากเลยอันนี้ก็มีแบ่งให้นะคะไม้ไฮบริดอย่างเงี้ยสวยสีเริ่มมาแล้วอันนี้จากสี่นิ้วนะคะสี่นิ้วก็เข้าฟอร์มละ เออ อย่างนี้ก็แบ่งขายให้นะคะเนี่ย สามต้นร้อยต้นเดียวสี่สิบบาทประมาณนี้นะคะสีออกแล้ว ต้นละสี่สิบบาทต้องเอาไปลุ้นเอาบางทีเขาเขาเริ่มโต เอ่อผ่านมาปีกว่าๆสองปีเขาก็จะเริ่มเข้าฟอร์มประมาณนี้เริ่มมาแล้วนะคะ อย่างนี้ก็จะห้าสิบบาทนะคะ ห้าสิบบาทคู่ละร้อยนะ ก็จะมีเป็นรุ่นๆตามอายุแล้วก็ตามหน้าไม้นะคะ ตัวนี้เดาได้ว่ามาจากน่าจะมาจากทอสเซตสลัด นี่ปลายใบเขา บอมแม่แม่แม่ก็พ่อเป็นทอสเซตสลัด นะก็จะประมาณนี้นะสีสดสดนะคะ มีเยอะนะมีเยอะมากเลย มีโทนทั้งสีส้มสีแดงสีเหลืองสีเขียว สีเขียวเขาก็จะไม่เขียวสักทีเดียวบางทีเลี้ยงนานๆไปเขาก็จะเป็นอย่างเนี้ย เขียวแต่ว่านี้ไม่ค่อยได้แดดเนาะ ไม่ค่อยได้แสงเพราะวางไว้ข้างล่าง เนี่ยแต่เขาก็จะมีเม็ดไม่ได้เป็นโรคนะแต่เขาจะเป็นเม็ดของเขาคือเขายังไปได้อีกนะคะอย่างเงี้ย สามารถไปได้อีกยังไม่สุดใบเขายังออกได้อีกเรื่อยๆเนาะยังไม่ออกดอก เนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะปลายปลายนิ้วปลายเล็บเขาสีแดงเลือด เลือดหมูสีแดงเข้มอะไรประมาณนี้เนาะ อืม นี่แหละนี่ฝักเดียวกัน นี่ฝักเดียวกันนะคะฝักเดียวกัน ประมาณนี้ฝักเดียวกับต้นนี้ด้วยแต่ต้นนี้ได้แสงนิดนึง นะคะ ฝั่งนู้นก็ด้วยตรงนู้นสองปีแล้วนะคะไม้สองปีก็จะเป็นโชคเก้าชั้นเพาะเมล็ดนะคะ เนี่ย เพาะเมล็ดไว้ต้นละยี่สิบบาท โชคเก้าชั้นด่าง ประมาณนี้นะคะเนี่ย อันนี้ก็สวย อย่างต้นนี้ร้อยหนึ่ง มันก็จะมีอันนี้เข้าฟอร์มแล้วแต่ว่ามันไม่ใหญ่นะคะไม้ไม่ถึงฟุต นะคะประมาณประมาณยี่สิบเซนออกฟอร์มกระชับ อ่าไม่ใหญ่นะประมาณคืบเดียวเองแต่สวยคืบคืบหนึ่งแต่ฟอร์มเขาสวยฟอร์มแบบ จะว่ากุหลาบไหมก็ไม่ใช่มันเป็น compact นะคะใบยังไม่สุด สีจริงเขาเข้มกว่านิดนึงนะคะในกล้องมันจะออกแดงหน่อยแต่ตัวจริงเขาจะออกแดงเข้มๆเลยจะสวย เนาะเป็นบางต้นมันใบต่อแสง อันนี้สีจริงก็ ใกล้เคียงประมาณนี้แหละสีจริงเขา มันค่ำแล้วด้วยนะคะทำค่ำ ตัวนี้ก็สวยพวกนี้ พวกนี้กระถาง กระถางละร้อยนี่ค่ะประมาณนี้ทรงคอมแพคประมาณฟุตหนึ่ง กระถางห้าสิบเนี่ยแล้วแต่ไซส์เขา ก็จะคัดหน้าไม้ออกมาที่มัน ดูแปลกๆดูมีแบบ เออเราอยากทำต่อนะคะทำต่อนี่ก็คือรอ รอเอาดอกเขาเพื่อที่จะผสมอย่างเงี้ย เราจะผสมผสมรุ่นที่สองว่ามันจะนิ่งไหม นะคะ ผสม เอ่อ เอาผสมเอาเอาฝักเขาผสมข้ามไปอีกทีนึงว่ามันจะสภาพมันจะนิ่งไหมบางทีก็อาจจะเอาหน่อเขารอเอาหน่อเขาแทงหน่อเขาอะไรเงี้ย บางต้นที่มันสวยอย่างเราถูกใจอย่างเงี้ยเราก็จะเอาไว้เก็บเอาหน่อเขา นะคะตัวนี้ก็สวยเนี่ย สวยดีไหม ใบเขานะมันมีความพิเศษมีความสวยงามไปไปคนละอย่างนะคะ เออเราเพาะออกมาอย่างนี้ต้นนี้ก็สวยจะเป็นทรงแบบ เออ เป็นทรงแจกัน ไม่บานออกมันเป็นสูงสูงสูงชลุดทรงอะไรเขาเรียก เออสวยดีนะต้นนี้ก็สวยดีก็เลยเก็บไว้ มันออกมาพร้อมกัน ในฝักเดียวกันมันก็คล้ายๆแต่ไม่เหมือนไงก็เลยคัดต้นที่มันแปลกๆหน้าตาสวยๆออกมา เนาะ เนี่ยต้นนี้ก็น่าจะมาจาก High Voltage แต่ว่า ผสมอาจจะผสมกับตัวที่เล็กลง ไม้ออกมาเลยไม่ถึงฟุต ไม้มาประมาณยี่สิบเซนนะคะ เนี่ยหน้าตาเหมือน High Voltage แต่ว่าขีดอะไรเขาค่อนข้างจะไม่ค่อยชัดเจนแต่ว่าปลายใบเขาเนี่ยจะมีติ่งสีชมพูไม่รู้ผสมกับอะไรนะ เนี่ยสีจริงอาจจะเข้มกว่านิดนึงไม่ใหญ่ฟอร์มฟอร์มกระชับตัวนี้ก็สวย High Voltage มาจากแม่หรือพ่อไม่แน่ใจมาจาก High Voltage นะคะพวกนี้ไม้ไฮบริด แต่ข้างหลังเขายังเป็นลายอยู่ สวยพวกนี้มันมีเสน่ห์ตรงที่ว่าเราได้ลุ้นไม้เวลาเราเพาะเมล็ด นะคะเพาะออกมามัน ได้ลุ้นหน้าไม้ว่ามันจะไปยังไง อย่างนี้ก็เป็นสีเข้มไม่ได้ออกเป็นสีนี้เลยมีจุดด้วย สีจริงมันเข้มอันนี้ออกชมพูหน่อย เออมันค่ำเนาะ ค่ำละ จะจะจะหกโมงแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยโซนนี้จะเป็นไม้เพาะเมล็ดทั้งหมดอันนี้ก็จะดูแปลกๆอันนี้จะเป็นฟอร์มเหมือนจะใหญ่ อ่ะมีเม็ดเม็ดจุดก็สวยไปอีกแบบพวกนี้ก็แปดสิบบาทนะคะ แปดสิบบาทคู่ละร้อยห้าสิบ เนี่ยอันนี้ก็สวย เนี่ยอันนี้ก็สวยก็น่าจะมาจาก เอ่อ ทอสเสร็จสลัดเหมือนกัน เหมือนต้นเมื่อกี้ แต่ว่าฝักเดียวกันแต่ว่าไม่เหมือนกันนี่ ปลายใบมันจะเป็นสีคล้ายๆกัน เนาะใครชอบสีแบบ สีส้มๆออกส้มๆส้มอมชมพูตัวนี้ ยังอยู่ในกระถางสี่นิ้วอยู่เลยหน้าไปเปลี่ยนแล้วล่ะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเราก็ไม่มีที่วางเนาะ อย่างนี้ก็เป็นจุดเม็ดๆก็สวยสวยดูห้าสิบบาทอะไรประมาณนี้ นะคะถ้าใครสนใจเนาะไม้ไฮบริดเพียบ นะคะ ไอ้ที่เราเพาะเมล็ดไว้ก็มีนะคะเพาะไว้ต้นเล็กๆก็มีต้นละห้าบาทสิบบาท เนาะถ้าใครอยากเอาไปลุ้น ก็มีแบ่งเนาะเอาไปลุ้นเอาเขียวๆน่ารักดี นะ อันนี้น่าจะทรงคอมแพคสวยปลายใบชมพู เขายังไม่สุดอย่างนี้ก็อย่างนี้ก็มีขีด เนี่ยมีขีดเป็นเส้นๆ ขึ้นมาเป็นเส้นๆเนี่ย อาจจะกล้องไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่มันจะเป็นเส้นๆ เขายังไม่ไม้ไม่ถึงปีตัวเนี้ย เนาะ เนี่ยเนี่ยไม่นี่แม่เดียวกันกับเมื่อกี้ คล้ายๆกัน ตัวนี้ก็สวย นี่ มีความสุขเพลินดีได้อยู่กับต้นไม้ นะคะอยู่ได้ทั้งวันเลย ไม่เบื่อไม่เบื่อ อืม เนี่ยเพียบเลยนะคะเนี่ยข้างล่างก็มี ข้างล่างก็มียังเขียวๆอยู่เลยพวกนี้ไม่ค่อยได้แสงแล้วก็ยังเล็กยังอ่อนอยู่เนาะ อย่างพวกนี้อันนี้แห้งเลย แช่น้ำ เนี่ยเล็กๆพวกนี้ก็ย้ายมาจากถาดเพาะ เอามาใส่รวมๆกันไว้เดี๋ยวต้องแยกออกต้นไหนโตกว่าก็แยกออกเดี๋ยวมันจะแย่งอาหารกันนะคะก็จะประมาณนี้หย่อนออกเนาะ เพาะเมล็ด อยู่ร่มไปหน่อยนะแสงไม่ค่อยได้ก็จะสีไม่ค่อยออกนะพวกนี้ต้องสีน้ำพวกเรื่องสีเรื่องน้ำนะคะ น้ำนี่ ไม่ต้องลดบ่อยนะบางทีน้ำมีขังในช่อเขาก็โอเคแล้ว ไม่ค่อยได้ลดเท่าไหร่ไม่ค่อยเลยแหละแต่หน้าฝนนี่ไม่เคยลดเลยหน้าฝน นะคะประมาณนี้เดี๋ยวพาเดินไปดู สวนด้านในตรงนี้มันจะเป็นไม้ไฮบริดนะคะ พวกนี้ลายทางไม่ได้แสงอยู่ใต้ต้นไม้ร่ม ออกเขียวๆหมดเลยแต่ก่อนนี่ได้แสงสีเขาจะสวย เออพอมาอยู่ร่มแล้วเขียวไปเลยแสงไม่พอตัวนี้ก็จะเป็นสวน ในสวนหน้าร้านนะคะจะมีขายถึงหน้าหน้าร้านนะพวกนี้ก็จะมีไม้มีชื่อผสมกับมีไฮบริดด้วยนะคะ ประมาณนี้พวกนี้ก็จะเป็นไม้ เอ่อ รุ่นอะไรอะรุ่นแม่พันธุ์เนาะ รุ่นแม่พันธุ์ เอาไว้ทำหน่อนะคะข้างล่างนี่ก็หน่อเพียบมีหน่อแบ่งด้วยนะคะมีหน่อแบ่งด้วย เออเดี๋ยวนี้จำชื่อไม่ค่อยได้แล้วไม้มันออกมาใหม่ก็เยอะอันเก่าก็ อันเก่าก็เยอะชื่ออันเก่าไม้เดิมๆแต่ไม้เดิมๆนี่ก็สวยไม้ใหม่ออกมาก็ยังบางทีก็ยังสวยไม่เท่าของเดิมนะไม้เก่าๆสวยเยอะแต่ว่า บางคนก็เล่นไม้บางคนก็สะสมไม้พวกไม้ ไม้คอลเลกชันไม้เก่าๆนี่สวยเยอะนะ นี่จะเป็นคราบ คราบอะไรตะไคร่น้ำเขียวๆเนี่ย เนี่ยมันเกาะเวลาใบมันโผล่ขึ้นมาแล้วทีนี้เราไม่ได้ล้างออก มันก็แห้งแห้งกังแล้วมันก็ เป็นฝ้าขาวเกาะที่ใบนะคะพอเกาะที่ใบใบเขาก็จะด่าง เพราะว่ามันได้แสงไม่เสมอกันมันก็จะด่างเห็นไหม มันก็จะมีด่างๆอืม ตัวนี้เป็นน็อกเอาท์น็อกเอาท์หลุด หลุดด่างแต่ก็สวยเป็นฟอร์มไม้ฟอร์มใหญ่ นะคะใหญ่มากตัวนี้สี่สิบเซนนะเกินฟุตส่วนตัวนี้จะเป็นด่าง เนี่ย ต้องคอยมาลูบให้มัน อืม หลายต้นนะเห็นไหมคะสวย นีโอน็อกเอาท์บางต้นก็จำชื่อไม่ได้นะคะ อืม ชื่อ ก็เรียกยากด้วยบางต้นเหมือนกับบอนสีเลยบอนสีนี่ก็แต่ชื่อไทยๆหน่อยบอนสีแต่สับปะรดสีมันจะชื่อแบบ ออกแนวฝรั่งอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ต่างประเทศหลายประเทศไม้นำเข้าอะไรก็มีเยอะ นะคะ เนี่ยนี่ก็สวย อ่าอันนี้เป็นฟอร์มกระปุกกระปุกลุกสีเขียวเอามาจุ่มใส่กัน อืม ขยายไปเรื่อยๆเต็มเลยนะ เนี่ยพวกเสือ เออเยอะนะคะมีเยอะสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้เดี๋ยวนี้ไม้ราคา ถูกลงเยอะมากๆเลยไม้ถูกมาก นี่ก็ไม่มีไม้นำเข้าเพราะว่า ตอนนั้นเอาเข้ามาเยอะมันไม่มีที่เก็บไม่มีที่วางนะคะข้างล่างก็เต็มเลยเห็นไหม แล้วแสงมันไม่ได้มันก็จะเขียวข้างล่าง พวกนี้ไม้ชำหน่อรากเดินดีแล้วนะคะ ก็รอ มีเพื่อนๆเอฟไปช่วยเอฟไปก็จะได้มีพื้นที่ว่าง ก็จะได้เอาพวกนี้ไปวางแทนแน่นมากนะ ที่จริงลักษณะการวางเขาเนี่ยต้อง วางกระถางแล้วใบชนใบ นะถ้ามีที่อีกสัก สามไร่เนี่ย วาง ได้พอดีเลยเพราะมันเบียดกันมากนะสวนใหญ่ๆเขามีพื้นที่เยอะเขาจะวางแบบ วางใบชนใบเขาจะสวย แล้วก็สามารถป้องกันโรคระบายอากาศระบายความชื้นได้อันนี้แน่นไปมันจะเป็นพวกเชื้อราอะไรพวกเพลี้ยหอยลงได้นะ ถ้าเราไม่ดูแลจริงๆมันก็จะเกิดเชื้อโรคใบด่างใบ ไหม้ใบดำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนี่ก็สวย ชื่ออะไรไม่รู้แต่นี้มีชื่อนะ แน่นมากเลยสอง ไม้ชั้นสูงไม้ชั้นล่าง <laughs> แต่ก็สวยเหมือนกันนะคะที่มันแคบจำกัดเนาะ เพียบเลย แน่นๆนะคะแน่น แล้วก็ปนกันไม่ได้แยก บางทีต้นเนี้ย ต้นนี้บางทีก็อยู่หน้าบ้านนู่นถ้าถ้าเอามาวางเป็นระเบียบก็รู้อยู่นะแต่ว่าเราจะต้องเดินมันก็วางลำบากเพราะว่าพื้นที่มันจำกัดวางยากแต่รอรอรอขยายก่อน รอขยายพื้นที่ไปอีกส่วนหนึ่ง กำลังวางแผนที่จะย้ายทำเรื่องทำการย้ายไปบางส่วนแต่ว่าตรงนี้ให้เป็นหน้าร้านไว้เอาไว้เป็นโซนที่เอ่อเป็นหน้าร้านการตลาดเป็นร้านหลักร้านแรกอย่างเงี้ยไปประมาณรัศมีกรีนการ์เด้น สาขาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะไปทำเพิ่มอีกสักร้านหนึ่งเนาะ แต่ว่ามันมีตรงนู้นแต่ที่ใหม่จะมีพื้นที่เยอะหน่อยก็ พอจะขยายได้อยู่หาทุนก่อนเนาะหาทุนก่อน <laughs> หาทุนแถวนี้แหละใครจะเป็นผู้ใจดีมาช่วยอุดหนุนนะคะ ก็ลงทุนก็ค่อนข้างจะสูงอยู่นะทั้งแผงอะไรพวกนี้พวกแผงพวกเสา เสาเหล็กแป๊บอะไรเงี้ยพวกมุงสแลนทำเสาอะไรเนี้ยโครงสร้างของเขาอันนี้เป็นโครงสร้างที่ทำแรกๆก็ ลองผิดลองถูกไปแต่ก็ยังอยู่ใช้ได้นานนะเปิดร้านมาก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะคะประมาณ สิบสองถึงสิบห้าปีประมาณเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดแต่ว่ามันก็แน่นแน่นทีนี้ก็ คอยทยอยปล่อยออกจะไปส่งส่งเขาบ้างนะส่งร้านส่ง นะคะเดี๋ยวเขาก็เอาเยอะทีนึง นะคะช่วยระบายออก เออนี่ก็สวยน่าเปลี่ยนกระถางแล้วเนี่ย เนาะ ชื่ออะไร อะไรแพนทัมอะไรหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่ได้เรียกชื่อไม้เลย นะ เออประมาณนี้นะคะแวะมาทักทายนิดนึงอ่าเพื่อจะได้รู้ว่าเออยังอยู่กันอยู่เนาะเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะคะเดี๋ยวเข้ามาทำคลิปใหม่ถ้าเพื่อนๆสนใจ หรืออยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องสับปะรดสีก็ถามเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้นะคะเดี๋ยวมีอะไรก็จะมากลับมาตอบในคลิปถัดไปเดี๋ยวทำคลิปถัดไปมานะคะ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวไป เอ่อปลูกอะไรนิดหน่อยนิดนึงหน่อย นะคะ เพราะว่าในสวนนี้ก็จะทำพวก ไอ้บอนสีด้วยนะคะ กระบองเพชรไม้แคคตัสเลยเปิดไม่ได้ อันนี้จะเป็นโรงบอนสีนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวแล้วก็ต้องปิดไม่ให้ อากาศมันระเหยมากเนาะ เออแล้วก็ส่วนโซนหน้าบ้านก็จะเป็นพวกแคคตัสกระบองเพชรเนาะมันก็ทำหลายอย่างนะคะ เพลินดีอ่ะเนี่ย สวยอันนี้ไม้ไฮบริด มันร้อยหนึ่งประมาณนี้ ราคาก็อยู่ประมาณไม่แพงเนาะมันไม่แพงแล้วแต่ว่าทำยากทำง่าย เอ่อไม้ไฮบริดไม้อะไรอย่างเงี้ยก็จะถูกลงหน่อย อืมคูเอนต้าอโบ หรือเปล่า มันชื่อมันแบบประมาณนี้แหละ แต่ก็จำไม่ค่อยได้ บางทีป้ายก็หายนะ ป้ายหายหมด มันเก่าแล้วมัน เวลาเราเปลี่ยนดินไปดินมามันก็หายไปกับเครื่องปลูกมะพร้าวสับ เอ๊ะอะไรนะ นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ ว่าจะมาคุยกันเรื่องอะไรดี สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ กับรัศมีกรีนการ์เด้นฝากติดตามด้วยนะคะ